สวัสดีค่ะทุกทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดนะคะที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยนะคะและหากท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยค่ะวันที่ ยี่สิบถึงสามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ท่านจะมีข่าวดีเรื่องใดเกิดขึ้นกับท่านในช่วงระยะเวลานี้ขอย้ำว่าท่านจะมีข่าวดีๆเกิดขึ้นนะคะแต่ว่าข่าวดีมาจากไหนสำหรับคลิปนี้จะบอกการงานการเงินและโชคลาภให้ท่านได้รับทราบล่วงหน้าค่ะในเรื่องของการงานนะคะชาวราศีธนูท่านเป็นคนที่จิตใจดีนะเป็นผู้ที่เข้ากับคนอื่นได้ง่ายมีน้ำใจไมตรีชอบช่วยเหลือผู้อื่นนะคะ ทีนี้ในช่วงนี้เป็นช่วงที่ท่านนั้น จะได้ทำอะไรใหม่ๆค่ะจะมีผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่ามีใครบางคนนะคะเข้ามาให้โอกาสท่านด้านการงาน จะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นในเรื่องของการงานนะคะมีข่าวดีเกิดขึ้นค่ะ และต่อมาหากท่านนั้น มองหาช่องทางการทำงานเพิ่มท่านจะค้นพบท่านจะได้สัมผัสกับงานใหม่หรือว่าได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆและสิ่งนี้นะคะจะส่งผลดีกับตัวท่านในวันข้างหน้า บางท่านจะมีการตัดสินใจนำงานประจำไปต่อยอดรับงานพิเศษทำควบคู่กับงานประจำท่านเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะความคิดสร้างสรรค์ไอเดียใหม่ๆจะเกิดขึ้นท่านจะค้นพบช่องทางใหม่ๆด้านการหาเงินเพิ่มดวงการงาน เป็นช่วงที่ดวงดีขึ้นมีพลังงานใหม่ๆเกิดขึ้นในเรื่องของการงานเป็นช่วงที่ท่านไม่เบื่อไม่เซ็งเรื่องงานนะ ท่านจะมีความรู้สึกว่ายินดีที่จะทำถึงแม้ว่างานนั้นจะเหนื่อย ยินดีที่จะทำถึงแม้ว่างานนั้น จะเป็นการเริ่มต้น ต้องเรียนรู้ใหม่นะคะท่านไม่กลัวการทดลองการเริ่มต้น นี่คือสิ่งที่ท่านนั้นเป็นอยู่ณช่วงเวลานี้นะคะส่งผลให้ท่านนั้นมักจะได้รับโอกาสดีๆจากผู้หลักผู้ใหญ่สำหรับท่านใดที่รับงานอิสระฟรีแลนซ์ท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาท่านใดที่รับให้คำปรึกษานะคะช่วงนี้การทำงานของท่าน ค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะและมีคนเข้ามาให้โอกาสหรือว่าจ้างงานท่านเพิ่มนะคะเป็นคนที่มี ความคิดลื่นไหลทำงานเก่งผลงานดีแก้ไขกับปัญหายิ่งโดดเด่น ท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหา ซ่อมสร้าง นะคะ ทุบทำลาย โอ้โห ช่วงระยะเวลานี้นะคะ งานอะไรที่คนอื่นไม่ทำแต่ท่านทำอ่ะ จะส่งผลให้ท่านมีรายรับมากขึ้น ท่านใดที่รับจ็อบรับงานพิเศษทำควบคู่กับงานประจำนะคะ งานของท่านจะเข้ามาหลายท่านจะต้องรับผิดชอบงานมากกว่าหนึ่งอย่างขึ้นไป เป็นช่วงที่ท่านแต่งกับงานค่ะ ไม่ค่อยได้อยู่นิ่งๆ ไม่อยู่เฉยๆ และต้องพึ่งพาตัวเองเป็นหลักนะคะ เพราะว่างานบางอย่างท่านต้องทำเองเท่านั้น ไม่สามารถให้คนอื่นทำแทนได้ อาจจะเป็นงานที่ต้องใช้ความสามารถเฉพาะตัว หรือว่าท่านมีความชำนาญในงานนั้นๆ มากกว่าคนอื่น มักจะตกเป็นเป้าหมายของผู้หลักผู้ใหญ่ เมื่อใดก็ตามนะคะ ที่มีงานที่ยากๆเข้ามา หรือว่ามีงานแทรกงานเร่งงานด่วนเข้ามา ผู้หลักผู้ใหญ่ก็มักจะเพ่งเล็งมาที่ท่าน มักจะมอบหมายงานนั้นๆให้ท่านได้ทำ ท่านใดที่ทำงานประจำ รับงานอิสระฟรีแลนซ์ เตรียมรับมือกับงานใหม่ๆได้เลยนะคะ จะมีงานใหม่ๆเข้ามาให้ท่านรับผิดชอบ ถ้ารับงานอิสระฟรีแลนซ์ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะเข้ามาจ้างงานนำเสนองานดีๆให้กับท่านค่ะ ท่านใดที่เป็นนักธุรกิจเจ้าของกิจการค้าขาย โอกาสดีๆในเรื่องของการค้าขายทำธุรกิจจะเปิดขึ้น จะเปิดนะคะ ดวงการงานเปิดอยากทำอะไรทำได้เลยค่ะ ชาวราศีธนูเป็นช่วงที่ท่านค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะคะ แต่ว่าจะเหนื่อยหน่อยนะ และช่วงนี้ท่านจะอาจจะเป็นคนที่จู้จี้จุกจิกนิดนึงนะคะ เป็นคนที่จิตใจดีนะ เข้ากับคนได้ง่าย แต่ว่าจู้จี้จุกจิกอะไรที่ไม่ถูกต้องอะไรที่ผิดนิดๆหน่อยๆนี่ถ้าโอ้โหบ่นยาวเลยนะ ฉะนั้นระมัดระวังคำพูดพูดให้น้อยทำงานให้มากนะคะ เต็มตัวรับมือกับงานได้เลยค่ะ มีข่าวดีด้านการงานเกิดขึ้นกับชาวราศีธนูอย่างแน่นอน ทีนี้ในเรื่องของการเงินของชาวราศีธนูนะคะ ช่วงนี้การเงินของท่านนั้นเป็นเงินหมุนนะ หมุนเงินหนักมากด้วย แต่ข้อดีก็คือว่าท่านจะมีรายรับมากกว่าหนึ่งช่องทางนะคะ หลายท่านมีดวงได้เงินพิเศษจากงานพิเศษ มีดวงได้เงินพิเศษจากการช่วยเหลือคนอื่นด้วย เพราะว่าจะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่าน แต่บางครั้งการที่มีใครสักคนหนึ่งเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่าน ก็จะเป็นลักษณะเขาจะนำงานพิเศษมาให้นะคะ คนที่ท่านรู้จักทำงานสายงานเดียวกันกับท่านเขาอาจจะรับงานมาเยอะ งานล้นมือเขาจะโยนงานให้ท่านช่วยทำ ท่านเป็นคนที่ความคิดลื่นไหล พบช่องทางการหาเงินเพิ่มด้วย ตั้งใจที่จะรับงานพิเศษรับจ็อบ ท่านจะได้ทำนะคะ ท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขาย ช่วงนี้ท่านจะต้องพยายามพลิกแปลงการขายนิดนึง ค้าขายอย่าคิดมาก อย่าคิดเยอะ อย่าคิดว่าถ้าเราจัดโปรโมชั่นแล้วเราจะต้องได้กำไรน้อยลง แต่การที่ท่านได้กำไรน้อยลง นะคะ มันจะส่งผลดีตรงที่ว่า ท่านขายได้มากขึ้นกำไรต่อชิ้นอาจจะลดลง แต่ถ้าขายได้จำนวนเยอะๆ ก็ถือว่าท่านไม่ขาดทุนนะคะ อาจจะขาดทุนกำไรไปอยู่บ้าง แต่ถ้าท่านไม่จัดโปรโมชั่นนี้ท่านจะเครียดนะ ฉะนั้นพยายามจัดโปรโมชั่นพลิกแพลงการขายนิดนึง อย่าประมาทคู่แข่งเด็ดขาด เพราะว่าเขากำลังพยายามหาทางที่จะแย่งลูกค้าไปจากท่านนะ ท่านใดที่ทำอาชีพที่มีคู่แข่ง โดยเฉพาะท่านใดที่ค้าขายทั้งที่มีหน้าร้าน และค้าขายผ่านโลกโซเชียลออนไลน์ ช่วงนี้อย่าประมาทคู่แข่งเด็ดขาดนะคะ ถ้าท่านจัดโปรโมชั่น ท่านจะขายดี ได้ลูกค้ากลุ่มใหม่ๆเพิ่มขึ้นค่ะ และที่สำคัญนะคะ ท่านใดที่มีรายรับเพียงช่องทางเดียว ช่วงนี้ท่าน อย่าประมาทด้านการใช้เงินเด็ดขาด เพราะว่ารายจ่ายของท่านนั้นค่อนข้างที่จะจุกจิก รายจ่ายภายในครอบครัวจะเพิ่มขึ้น รายจ่ายที่เกี่ยวกับบุตรหลานการเดินทางจะเพิ่มขึ้น มีเกณฑ์การเดินทางแบบปุบปับฉับพลัน ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับบุตรหลานบางอย่างจะเพิ่มขึ้น อาจจะเป็นค่า เรียนหนังสือหรือว่าค่านั่นค่านี่เกี่ยวกับตัวเขาเพิ่มเข้ามาอาจจะซื้ออุปกรณ์การเรียน หรือว่าอาจจะมีการเรียนพิเศษเพิ่มในช่วงนี้นะคะ ส่งผลให้รายจ่ายของท่านก็เพิ่มขึ้น รายจ่ายภายในครอบครัวจุกจิก บางวันนี้รายจ่ายชนกันนะคะ ทำเอาท่านนี่แทบแอบหวั่นไหวเลยทีเดียวนะ กลัวหมุนเงินไม่ทัน ฉะนั้นท่านจะต้องระมัดระวังการใช้จ่าย ไม่ใช้จ่ายตามใจตัวเอง ท่านใดที่มีสัตว์เลี้ยงภายในบ้าน มีน้องหมาน้องแมว ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับตัวเขาก็จะเพิ่มขึ้น ฉะนั้นวางแผนการใช้เงินให้ดีๆนะคะ ช่วงนี้อย่าประมาทการใช้เงิน ไม่เหมาะแก่การ ลงทุนเพิ่ม อย่าเพิ่งลงทุน ให้ผ่านพ้นช่วงนี้ไปก่อนค่อยลงทุน ท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขาย ก็ถ้าท่านจำเป็นที่จะต้องสต็อกสินค้า ท่านจะต้องซื้อสินค้า ชิ้นที่ขายได้เร็ว ลูกค้านิยมชมชอบนะคะ วางปุ๊บลูกค้า ก็ซื้อเลย หรือว่าอ่ะถ้าลูกค้าเข้าร้านก็จะตัดสินใจซื้อสินค้าชิ้นนั้นอ่ะสินค้าตัวไหนที่สร้างชื่อให้กับร้าน ก็ซื้อตัวนั้นมาก่อน ตัวไหนที่ไม่ค่อยจะโดดเด่นก็อย่าเพิ่งซื้อนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ชาวราศีธนูท่านจะประมาทด้านการใช้เงินไม่ได้เลย มันจะมีรายจ่ายปุบปับฉับพลันเข้ามา มีรายจ่ายที่ท่านไม่อยากจ่ายเกิดขึ้นนะคะ โดยภาพรวมนะคะ ชาวราศีธนู ท่านจะมีโชคลาภด้านการเงิน อ่า ท่านจะมีโชคลาภด้านการงาน แต่ว่าการเงินนั้นอยู่ในช่วงของเงินหมุน แต่ท่านจะโชคดีตรงที่ว่า ถ้าท่านไม่ประมาทด้านการใช้เงิน วางแผนการใช้เงินดีๆ ก็ถือว่าท่านหมุนเงินได้นะคะ แต่ก็ลุ้นเลยทีเดียวหืดขึ้นคอเลยนะ โดยเฉพาะท่านใดที่เป็นเสาหลักของครอบครัวช่วงนี้รายจ่ายเยอะมาก อย่าประมาทด้านการใช้เงิน ไม่เหมาะแก่การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะ ขออวยพรให้ชาวราศีธนูทุกท่านเฮงๆปังๆ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองค่ะกราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ